สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง บาสตี้แคนดี้ ชาแนล อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาหน้าสดนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มาทำคลิปแต่งหน้านะคะ วันนี้ก็ขี้เกียจแต่งหน้านะคะ ก็ชุดก็แบบบ้านๆหน้าก็หน้าสดอยู่บ้านนั่นเลยนะคะ วันนี้ก็จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านในหมู่บ้านนะคะ เข้าไปกันเลยจ้า
บาร์ตี้ก็ได้มาแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวราคา สามสิบ บาทนะคะแถวบ้านดู
อ่านได้แล้วทุกคนเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นผักเรานะคะ มีผัก ถั่วงอกแล้วก็ ใบโหระพานะคะ ทำคลิปอยู่หน้าบ้านจ้าก็จะมีเสียงอะไรนิดนึงนะคะ แมงวันกับสีลายนะคะ แมงวันก็จะเยอะ คลิปกินคลิปแรกนะคะ ก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดก็สิ ตื่นนิดนึง ก็อร่อยอยู่นะคะเนี่ย เห็นไหม บาร์ตี้ไม่ค่อยชอบกินแบบพวกเส้นเล็กเส้นอะไรนะคะ ก็ชอบกินมาม่านะคะเนี่ย เห็นไหม โหระพาค่ะ หมูครับพี่น้องนี่ ตอนหมูนะคะ ทำคลิปอยู่หน้าบ้านนะคะ ก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะ หมักสดน้ำนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ พอแค่นี้นะคะ วันนี้ก็มากินให้ดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบาร์ตี้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า